ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา
สวัสดี เอ เอฟ ซี น้องกันยาทุกท่านครับผม หลังจากไม่ได้ติดตามสถานการณ์มาสองวัน วันนี้ก็จะกลับมารายงานการดูแลรักษาลูกช้างป่าที่พลัดหลงโขงตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา โดยชาวบ้านก็ตั้งชื่อให้ว่าน้องกันยา ล่าสุดเมื่อวานนี้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวได้รายงานความคืบหน้าว่ามีการกินนมทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งจำนวน สี่จุดห้า ลิตร อาการท้องอืดของลูกช้างดีขึ้น แต่ก็ยังมีการถ่ายเหลว เจ้าหน้าที่ก็พาลูกช้างออกกำลังกายในช่วงเช้าประมาณ สิบ นาที ส่วนอุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศา โดยรวมลูกช้างแข็งแรงขึ้น และมีการติดตามเฝ้าสังเกตอาการการผิดปกติของทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ดูแลช้างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งล่าสุดวันที่ สาม ลูกช้างกินนมไปทั้งหมด สิบ ครั้งจำนวน ห้า ลิตร ซึ่งก็เพิ่มขึ้น มีอาการท้องอืด กินนมได้ดีขึ้น ขับถ่ายเหลวลักษณะเป็นครีมข้น และมีฉี่สีเหลืองใส อุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเท่าเดิม ซึ่งเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์ก็มีการให้เกลือแร่เพิ่มเติม โดยรวมลูกช้างดูอาการร่าเริง ใช้งวงและหางมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็ลูกช้างยังอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว โดยมีทีมแพทย์จากสบเก้าอุบล สบสิบอุดร และและทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันดูแลน้องกันยาอย่างต่อเนื่อง
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา